เฮ้ยเริ่มมาก็หัวเราะเลยนะจะหัวเราะหรือจะร้องกันแน่เนี่ย ดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและนี่ก็คือเกม Panophobia นะฮะนี่ได้เป็น part สุดท้ายแล้วที่เราจะมาดูว่าน้องจะโดนอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยก็ไอตัวนี้ก่อนเลยไอ คุณผู้ชมรู้จัก facehugger ไหมครับ facehugger ในหนังพวกเอเลี่ยนอะไรประมาณนี้ฮะ ใช่แบบประมาณนั้นเลยคือไอตัวนี้มันจะมาเกาะหน้าน้องครับแล้วก็ <laughs> ไอใน facehugger อ่ะมันจะต่อท่อลงไปตรงทางปากใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยมันต่อท่อไปที่ปากล่างครับ ไม่ใช่ปากบนนะ เดี๋ยว คือต้องค่อยๆแอบย่องตามมันไปดีกว่าผมว่าไอตัวนี้มันเดินเร็วมากแล้วก็หันเร็วมาก เนี่ย มันเดินเร็วแล้วมันก็หันเร็วครับ เราค่อยๆดีกว่านี่ ไอตัวนี้ มันเร็วเกินไปอ่ะ คุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะ คือมันเร็วเกินครับ เนี่ยโอ้ย คือถ้าช้ากว่านี้ก็น่าจะโดนแล้วล่ะน้อง ห้องนี้เข้าได้ โอเคมีเสียงเหมือนลมผ่านมา อันนี้อะไรอ่ะเหมือนหุ่นเลย เหมือนใน หน้าปกเกมเลยครับ คล้ายๆกันเลย โอเคเหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องให้อ่านนะฮะ นี่มันอะไรกันเจ้าหุ่นพวกนี้ฉันคิดว่าฉันจะได้ทุกอย่างมาถ้าฉันมาที่นี่ ฉันเกลียดจังเวลาที่ประตูถูกล็อกแขนที่ ฉันจับมันกลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ราวกับพลาสติกที่แตกแล้วฉันสงสัยเหลือเกินว่าฉันจะเป็น สัตว์ประหลาดเหมือนพวกเขาแล้วก็จะเดินเตร็ดเตร่ไปตลอด กาลทั่วที่นี่หรือไม่ แล้วเสียงอะไรวะนะ ตรงนี้มีที่ให้แอบไหมฮะ คือเราต้องเหยียบตรงนี้แล้วก็แอบเหรอ อ่ะแอบ <laughs> เหมือนเราแอบทำอะไรหลังผ้าม่านยังไงก็ไม่รู้อะ แปลกๆนะโอเคฮะไม่น่าเป็นไร ตรงนั้นออกไม่ได้ด้วยเราต้องกลับไปที่ทางเดิมครับ ทางเดิม โอเค เรากลับมาที่ทางเดิมแล้วครับ ตรงนี้เหมือนเป็นตู้หยอดขนมแต่ก็ไม่มีอะไรครับ ข้างล่างนี่ ตรงนี้มีประตู โอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว facehugger เรียกว่า facehugger นี่น่าจะถูกนะ แล้วไอ้ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะคุ้นๆกับไอ้ตัวใน Dead Space ใช่ไหมครับ ถ้าใครเคยเล่นนะ Dead Space อ่ะ มันจะมีไอ้ตัวคล้ายๆกันเลยมาเกาะหน้าอย่างเงี้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ระยะมันไม่ไกลมากฮะ อันนี้เป็นกุญแจ เราได้กุญแจมาแต่ว่าเราต้องเอาไปใช้ที่ไหนเอ่ย <laughs> ไม่เห็นจริงเหรอขาน้องขาวมากนะ อ๋อไม่ใช่ฮะนี่มันถุงเท้า ไปดีกว่าเฮ้ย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 แกจะทำอะไรน้องเฮ้ยไม่ให้หรอกนะหุย ข้างหน้าหุยอะไรอ่ะ หุยหุย มันวิ่งเร็วมาก เมื่อกี้ผมยอมดมให้แล้วกัน โอ้โห ผมได้ภาพปกแล้ว <laughs> ผมได้ปกคลิปแล้วล่ะ <laughs> คือ ผมสนับสนุนยูรินะเนี่ย มันคล้ายๆกับไอ้พวก พยาบาลน่ะไอ้ตัวที่เป็นผีพยาบาลใน Silent Hill เลยฮะ คล้ายๆกันเลย คือถ้าเราเดินเสียงดังไปคือมันจะขยับใช่ไหม เราต้องค่อยๆย่องไป ใช่ปะ คือมันคล้ายๆกันเลยครับ กับพวกตัวใน Silent Hill พวกเนี้ย โอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวละครของเราเก่งมากพอที่จะสามารถหลุดพ้นจากพวกนี้ได้ ไปดีกว่า ไหนชั้นที่2เฮ้ยมี1ตัวครับ น่าจะไม่ได้มีแค่1ตัว แต่มีถึง2ตัวด้วยกันเลย ถ้าเราเดินใกล้มันเราก็น่าจะม่องไปด้วยแน่ๆผมว่า มีห้องน้ำครับไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะ แต่ต้องค่อยๆย่องไปน้อง อุ้ย เสียงเพลงประกอบฉากนี่แบบก็ <laughs> แบบเร้านะปลุกเร้าเหมือนกัน ระทึกอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนโดนคำสาปสีขาวอะไรสักอย่าง เฮ้ยเหมือนจะมีเป็นแม่กุญแจครับ3ดอก แต่ว่าห้องเมื่อกี้เหมือนเข้าไปได้ขอเข้าห้องเมื่อกี้ไปก่อนนะ สงสัยเราต้องหา กุญแจให้ได้ครบอีก2ดอกครับเพื่อมาเปิดประตูตรงเมื่อกี้ เฟยทักเกยละ คุณผู้ชมอย่าเดินไป เดินไป มี2ตัวเลยครับ เดิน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 เฮ้ย โอเค ไอ้2ตัวนี้มันเดินพร้อมกันครับมันไม่มีตัวใดตัวหนึ่งหันกลับหลัง นี่คือนาฬิกา เดี๋ยว นาฬิกานี้ต้องเก็บเอาไปใช้ประโยชน์แน่นอน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของมัน แอบน้อง นั่นแหละน้องเก่งมาก ไม่ต้องห่วงน้องพี่จะรับผิดชอบน้องเองพี่จะไม่ให้มีอะไรมาทำอันตรายน้องได้ เด็ดขาด น้อง ไม่ต้องห่วง น้องจะไม่โดนอะไร แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมฮะที่อยากจะเป็นสัตว์ประหลาดในเกมนี้หรืออะไรก็ตามฮะผมจะไม่ยอมให้น้องโดนอะไรเด็ดขาดเลย ผมจะปกป้องน้องเองยกเว้นว่าน้องจะเจอท่าใหม่ๆนะ <laughs> แหมพูดสดิบดีแต่คนเล่นก็อยากดูเหมือนกันนะ โอ้ย ข้างหน้าไปต่อได้ยาวๆเลยอะ แต่มีแค่ประตู พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น อุ้ย ตรงนี้ก็ยากเอาเรื่อง ฮะ เดี๋ยวนะ ใช่ใช่ไหม คือผมว่าใช่ ผมว่าใช่ นี่เลย โอเคครับโอเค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  แหม รู้แล้ว แหมเกมนี้ไม่ยากครับเฮ้ย เอาจริงๆก็บทนี้ก็สนุกนะมันสนุกกว่าของ part ที่แล้วเลยเยอะเลยอะ แล้วก็อาจจะมีคุณผู้ชมหลายท่านถามนะฮะว่าทำไมผมถึงไม่แปะว้าแปะลิงก์บ้าง สิ่งที่ผม จะบอกในตอนนี้ก็คือผมต้องการให้คุณผู้ชมบอกว่าไปหาเอาเองนะฮะว่าเกมนี้มันมาจากไหนผมเพราะว่าบางเกมอ่ะมันต้องเสียเงินซื้อครับเพื่อสนับสนุนผู้พัฒนานะฮะ ซึ่งผมไม่สามารถแจกลิงก์ตัวเกมให้ได้ฟรีๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะสนับสนุนหรือซื้อเกมแท้ก็ สามารถติดตาม ที่ไหนดีอะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่าสามารถหาซื้อ แหล่งแท้ได้ที่ไหน เพราะว่าบางเกมที่ผมจ่ายก็จ่ายเป็นเงินเยนนะ ที่เขาขายในเว็บเลย อันนี้ผมพูดจริงฮะอยากให้สนับสนุนนะฮะแม้ว่าจะเป็นไอ้พวกเกมอย่างนี้ก็ตาม ก็อยากให้คุณผู้ชมแบบว่าสนับสนุนผู้ผลิตเขา แต่ตอนนี้เราไม่ต้องพูดเรื่องผู้ผลิตหรืออะไรครับ เราจะไปต่อ เราขาดกุญแจอีกแค่ดอกเดียวเท่านั้น เพราะว่าน่าจะอยู่ชั้นบนแน่ๆ โอเค ชั้นบนตรงนี้ไปต่อได้ แต่ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไปได้เช่นกันครับ เพราะงั้นเราไปทางซ้ายก่อนไหม ขวาร้ายซ้ายดี แต่รอยเลือดเต็มเลยนะ ดีจริงเหรอ โอ้ย เยอะอะ เยอะแบบเยอะมากๆ เฮ้ย โอ้ ไม่ต้อง ขนาดนั้นก็ได้นะ ไม่ต้องแบบว่าเกาให้น้องก็ได้ น้องไม่คัน คือข้างบนเราไปไม่ได้ ไม่ใช่ข้างบนสิ ทางซ้ายเราไปไม่ได้แล้วฮะ สิ่งที่เราต้องไปก็น่าจะต้องอยู่ทางขวาอย่างเดียวเลย ทางขวาน่าจะมีนาฬิกาหรืออะไรให้เรามาเก็บใช่ไหม อันตรายนะเนี่ย อ๋อ ก็จากการที่ดู CG นะฮะ ไอ้พวกตัว ที่เป็นเหมือนไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันน่าจะสาป คนที่เข้ามาที่นี่ให้กลายเป็นหุ่นพลาสติก ทั้งหมดเลย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นวิธีเหรอ อ๋อ รู้ละ คือการที่เรามากดตรงนี้ก่อนอะ ไอ้ตรงนั้นอะฮะ ที่มันมีตู้โทรศัพท์เยอะเหมือนมันเป็นการโทรครับว่า เป็นการล่อไอ้พวกหุ่นให้มันชิดเข้าไปใกล้โทรศัพท์ตรงนั้น โอเคครับ ตอนนี้ผมเข้าใจละ วิ่งสิ <laughs> ตามไม่ทันเลยสิ ตรงนี้เราก็วิ่งกันดีกว่าครับ ผมจำได้ว่ากว่าจะถึงนี่อีกนานตรงนั้นอ่ะ นี่ไง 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 มีเสียงโทรศัพท์ ตอนนี้เราก็ย่องกันครับ โห น้องฉลาดมากนะ <laughs> ถ้าผมไม่เดินมาทางนี้ก่อนนี่ผมคงไม่รู้เลยว่าไอ้ โทรศัพท์ตรงนี้มันเอาไว้ใช้กับไอ้ ทางขวานู่นน่ะ โอเค ตอนนี้ก็ อย่า เมื่อกี้แค่ลุกก็ยังไม่ได้เลย เฮ้ย แย่ละ อย่าเพิ่งหยุดนะ ฮึบ โอเค โอเค ไปต่อครับ ตรงนี้ไม่มี โอ้โห โอเค เดี๋ยวรอไอ้ตรงนั้นก่อนไหม ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะหันมาเร็วแค่ไหนอะ แต่ตรงข้างหลังนี้มันหันมาเร็วแน่นอน หันไปหันไปสิ เออนั่นแหละ เฮ้ยติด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  หันไปหันไปหันไป โอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย แล้วก็กุญแจ ดอกสุดท้ายครับ โว้ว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 ตัวอะไรอะตัวอะไร โอ้ย โอ้โห <laughs> น้องโดนเข้าไป น้องโดนเข้าไปข้างในเต็มๆเลย วิ่งนี่ไงฮะมัน standby รออยู่ โอเค วิ่งครับวิ่ง ฮึบมันจะมีหินตกอยู่แต่พวกนี้มันโดนอ๋อมันโดนทับตาย โอเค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  เรา stamina เราใช้ได้เรื่อยๆครับเฮ้ยโอ้ยโอ้โหท่าใหม่ด้วย
A few moments later.
ได้ไหมว่าด่านนี้มันง่าย มันยากครับคือไอ้ตรงทางข้างหน้าเราก็ต้องจำด้วยว่าหินมันจะตกมายังไงแล้วก็ไอ้ stamina เราก็ต้องรักษาให้ดีครับ โหยากยากนะยากนะ ถ้าพูดว่าแบบมันใครถ้าใครพูดว่าง่ายนี่ผมแบบปัดตกเลยนะ มันค่อนข้างยากอยู่ แล้วก็หินข้างหน้านี้ก็ตกมาครับโอเค แล้วก็ค่อยๆครับค่อยๆโอเค ตอนนี้เรารอดแล้วฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเดินขึ้นไป เข้าไปเปิดประตูครับ โอเคตรงนี้ก็น่าจะง่ายละไม่น่ามีอะไรละ แต่มันก็ยากอยู่นะครับ <laughs> การที่เราต้องจำว่าหินมันจะตกมาตรงไหนบ้างอะ เพราะว่าจู่ๆเราวิ่งไปอะตัวละครเรามันเลี้ยวหักเลี้ยวกลับไม่ทันครับ แล้วมันดูยากด้วยว่าไอหินนั้นมันจะตกลงมาทับหัวเราตอนไหน ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆหมายถึงที่น้องโดนอ่ะมันไม่ธรรมดาจริงๆโดนไปหลายท่าเลยน้อง โอเคตอนนี้เราก็ปลดล็อกห้องสีขาวได้แล้ว ฮะ นี่คือผู้ที่ดูเรา มีโน้ตด้วย นี่คือจบเกมแล้วอย่างนั้นเหรอ เดือน 9เดือน 9เดือน 9เดือนกันยาโอเค4กันยายนเขามีนิสัยที่ชอบดื่มเหล้าเนื่องจากว่าเขาถูกไล่ออกจากงานพ่อเขาจึงกลายเป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงวันต่อมาเขาเมาแล้วก็โวยวายใส่แม่ แล้วเธอก็กลับบ้านไปทางน้ำตาอย่างนั้น ฉันไม่สนใจในสิ่งที่เขาทำแต่ว่าฉันจะไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายแม่ของฉันฉันจึงยอมฆ่าผู้ชายคนนี้เสียดีกว่า อ๋อ ก็เป็นเหมือนในตอนแรกๆครับที่เป็นข่าวว่ามีเด็กที่ฆ่าพ่อของตัวเองเพราะว่าเด็กทำไป เพื่อปกป้องแม่ของตัวเองฮะ แล้วแบบว่าแม่ก็ โดนโวยวายเสร็จก็เลยไปทำงานแล้วพอทำงานเสร็จกลับมาบ้านก็พบว่าลูกอ่ะได้ฆ่าแม่ไปเสร็จแล้วฮะคือที่ลูกฆ่าพ่อไปเพราะว่าหวังดีกับแม่ครับ วันที่ 20 กันยายน เมื่อความรุนแรงทวีคูณขึ้นทุกวันแม่ของฉันก็จ้องมาที่ฉันด้วยสีหน้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน โดยบอกว่า ฉันน่ะถูกพ่อทุบตีเพราะว่า อะไรนะ ฉันถูกพ่อทุบตีเพราะว่า เป็นการปกป้องตัวเธอเองโอ้ช่างสวยงามจังเลยฉันเลยอยากจะมองดูใบหน้าแบบนี้ตลอดไปเหลือเกิน วันที่ 24 ตุลาคมเพื่อที่จะได้เห็นสีหน้าอย่างนั้นของแม่ฉันฉันก็ถูกพ่อใช้ความรุนแรงอย่างเงียบๆแต่ว่าฉันมันเกินขีดจำกัดแล้ว ร่างกายของฉันกำลังกรีดร้องแต่ว่าจู่ๆวันหนึ่งความทุกข์ทรมานก็หายไปราวกับโกหกดูเหมือนว่าผู้ชายที่เริ่มปรากฏตัวในความฝันของฉันจะเป็นคนที่รับความเจ็บปวดแทนฉัน มันน่ารำคาญนะที่บางครั้งความทรงจำก็โบยบินหายไปแต่ว่าฉันต้องหลับตาลง เพื่อบางสิ่งบางอย่าง วันที่ 2 พฤศจิกายนนี่คือราคาที่ฉันต้องจ่ายเพื่อวิ่งหนีความเจ็บปวด หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหัวใจของฉันมันบิดเบี้ยวไปเอง ผู้คนมากมายในตัวฉันดูเหมือนว่าจะไม่ปกติอีกต่อไปแล้วก็เริ่มมีการฆ่าฟันกัน อย่างน่าขยะแขยงในโลกของฉันยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่แม้แต่ขยะ ที่ใช้ร่างกายของฉัน โดยที่ฉันไม่ได้อนุญาตก็ปรากฏตัวขึ้นมา ขยะที่ใช้ร่างกายก็คือไอ้พวกที่มันแบบว่าพยายามขืนใจน่าจะประมาณนั้น อย่านั่งบนเก้าอี้ของฉันนะเก้าอี้ตัวนี้เป็นของฉัน ฉันต้องล็อกไว้เพื่อไม่ให้ใครเข้ามา วันที่ 13 พฤศจิกายนแม่ของฉันเกลี้ยกล่อมเขา แต่ว่าพ่อของฉันก็เลิกดื่มเหล้าแล้วก็ความรุนแรงต่อฉันก็เกือบจะหายไปจนหมด ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยแม่อยู่กับเขาเสมอไม่ว่าจะมองมา และไม่แม้แต่จะมองมาที่ฉันอีกต่อไปฉันไม่ได้ฆ่าเขาเพราะว่าเขามีประโยชน์แต่ว่าตอนนี้การดำรงอยู่ของมนุษย์นั้นไม่ต่างอะไรไปมากกว่าอุปสรรค ดูเหมือนตอนนี้เขาจะออกไปหางานทำฉันจะฆ่าเขาตอนที่เขากลับมา วันที่ 13 พฤศจิกายนฉันฆ่าเขา แม่โทษว่าเป็นความผิดของฉันเขาทำให้แม่ของฉันร้องไห้แต่ว่าฉันถูกผลักไส ออกมาและฉันก็ถูก ตะคอกถูกด่าให้อยู่ห่างๆ เกลียดเกลียดเหลือเกินมีแต่แม่ มีแต่แม่เท่านั้น แต่ว่าพอเห็นหน้าที่ตกใจของแม่ในที่สุดฉันก็นึกขึ้นได้ขณะนั้น แม่ไม่รู้สึกวิตกกังวล ที่ ฉันถูกทุบตีแต่ว่าแม่ตกใจที่ เห็นฉันถูกทุบตีด้วยความปิติยินดีด้วยท่าทีของเธอ ก่อนที่ฉันจะรู้ตัวหัวฉันก็ว่างเปล่าเสียแล้ว คือเหมือนโดนทุบตีแล้ว ตัวรู้สึก ตัวไอคนที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาฮะรู้สึกแบบยังไงเดียมีความสุขกับการโดนทุบตีอย่างนั้น แล้วพอแม่เห็นสีหน้าอย่างนั้นอ่ะคือเป็นสีหน้าที่แม่มองว่าแบบฮะลูกฉันเป็นอะไรไปอ่ะมันรับไม่ได้ฮะคือตามปกติคือถ้าการถูกทุบตีอ่ะ ตัวเราอ่ะมันต้องรู้สึกแบบแสดงสีหน้า เศร้าร้องไห้อะไรออกมาใช่ไหมหรือว่าแบบถ้าเราแค้นเราก็แสดงสีหน้าโกรธอ่ะอันนี้แบบเป็นสีหน้าแบบรู้สึกปิติยินดีที่ตัวเองเจ็บปวดประมาณนั้นครับ วันที่และเวลาไม่ทราบเมื่อฉันคิดว่าฉันไม่สามารถอยู่กับแม่ได้อีกต่อไป จู่ๆความ สิ้นหวังมากมายก็ผุดขึ้นมาในใจฉัน มัน กลืนกินอารมณ์ของฉันฉันไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้อีกต่อไปทุกอย่างกลายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ฉันต้องปกป้องแม่ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น แม่ก็ควรยอมรับฉันสิ แม่ต้องยอมรับหนูสิ แม่จะหาคนใหม่มาแทนที่หนูไม่ได้หนูจะเป็นคนใหม่ที่ เกิดมาเพื่อแม่เอง น่าจะประมาณนั้นฮะ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ล้มเหลว ฉันโดนจับเหมือนคนโง่เลยฉันถูกฆ่าแล้วก็ข่มขืน ฉันต้องการให้เธอทำลายโลกที่น่ารังเกียจแห่งนี้มันไร้ประโยชน์สิ้นดีฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกแล้วไม่มีเวลาเหลือแล้ว นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะฉันหวังว่ามันจะออกมาดีแต่ว่าความคิดของฉันมันก็ ไม่ได้ผลเลยหลังจากนั้นทั้งหมดที่ฉันทำได้ก็คืออธิษฐานให้ เธอนั้นมาที่นี่อ๋อก็คือตัวเราเป็นตัวเอกแล้วคนนี้เหมือนว่าปรารถนาอยากให้ตัวเรานั้นอะมาทำลายโลกที่เน่าเฟะแห่งนี้ฮะ เนื้อเรื่องก็จบแบบงงๆนะฮะแต่ว่ามันการสรุปเนื้อเรื่องอ่ะมันอยู่ในตอนท้ายทั้งหมด ถ้าเธอมาไกลขนาดนี้แล้วก็ ฆ่าฉันเถอะ และฉันต้องการให้เธอนั้น ปกป้องแม่ของฉันแทนฉัน ดูแลแม่ของฉันแทนฉัน โอ้โหคุณผู้ชม ผมเลือกปกไม่ถูกแล้วสิ <laughs> ว่าแบบอยากจะได้ปกไหนกันแน่ เอาละฮะ แล้วน้องก็จะ สังหาร เธอคนนี้ลงไปโอ้โห คือเนื้อเรื่องนี่แบบดีจังนะที่มาทันเวลา ฮะเดี๋ยว หักมุมวะ เฮ้ย หักมุมใช่ไหม เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ไม่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ เดี๋ยวเฮ้ยหักมุม เฮ้ยคุณผู้ชมเฮ้ยแบบผมคิดว่าจะจบดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวหักมุมเฉยเลยอ่ะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยอย่าบอกถ้าว่ามันมีภาคต่อ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันคิดว่าในที่สุดฉันก็ มาถูกทางแล้ว โอ้โห แต่ทว่าเกิดอะไรขึ้นน้องเฮ้ยเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันมาหาฉัน คือเราเป็นสัตว์ประหลาดเนาะ โอ้โห ท้ายที่สุดแล้ว มันก็คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นภายในตัวของฉัน <laughs> แล้วก็จบไปเลยแล้วก็มานั่งแทนที่ เอา แล้วลืมตาตื่นขึ้นมาเหรอ ในห้องพยาบาลหรืออะไร ไม่ ฮะ ปิดตาข้างหนึ่งด้วย โอ้โห หล่อเท่ เอาละฮะก็จบไปแล้วนะครับ ก็ถ้าจะให้สรุปเกมนี้ง่ายๆสั้นๆเลยก็คือว่าตัวของ ตัวเองเนี่ยหรือว่าตัวเราอ่ะเป็นคนที่สร้างโลกนี้ขึ้นมาครับเป็นโลกภายในจิตใจของตัวเองแล้วตัวเองนั้นแบบเหมือนตัวเองบิดเบี้ยวไปแล้วพยายามที่จะปกป้องแม่ฮะ จากการที่ พ่อโดนพ่อดุว่าแต่ว่าพ่อไม่ได้ทำร้ายตัวของแม่นะแต่ไปทำร้ายตัวของลูกแทน ซึ่งผมก็ไม่รู้จะสรุปยังไงดีเพราะว่า มันเกิดจากขึ้นภายในจิตใจกะเพราะว่าไอ้เรื่องการที่เด็กฆ่าพ่อแล้วก็ตัวเองขังอยู่ในภายในจิตใจแล้วก็สร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมาในใจของตัวเองฮะมันเป็นเรื่องในจิตใจแต่ว่าไอ้เรื่องนั้นมันคือเรื่องข้างนอกผมไม่รู้จะอธิบายยังไงจริง แต่ในเรื่องการที่มันหักมุมอย่างนี้ มันดูสนุกดีฮะ มันใช้ได้เลยอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชม ก็ เอาไว้พบกันใหม่โปรเจกต์หน้านะฮะโปรเจกต์หน้าจะเป็นเกมอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมขอให้มีความสุขในค่ำคืนนี้นะครับ